สวัสดีครับพี่สานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวดำครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาครับในเวลาเข้าครัวแล้วครับพี่น้อง
จ้า
นี่นะครับเห็ดที่เขาไปเก็บมาครับมื้อนี้
โอ้โห
แม่ว่าอยาก
อันนี้
กินแกง
อันนี้เห็ดข่าเนาะ
เห็ดข้าเอาไว้ก่อนครับ
แยกไว้นี่เนี่ย
แยกไว้
อันนี้เห็ดเห็ดอันดินเห็ด
เห็ด
ทานเห็ดหยังนี่ละจ้า
เห็ดรวมครับมื้อนี้
จ้าเห็ด
แต่นี่ครับที่เด็ดของเขานี่
แต่ว่าอันนี้
เห็ด
สิแกงเดี๋ยวนี้ละจ้าเนี่ย
สีแกงครับนี่แกงเห็ดเพิงนี่แล้วครับ
เห็ดเพิงนี่ละจ้า
เขาลงทุนไปตั้งไกลครับแม่นครับมาครับใส่ลงไปนะครับใส่เครื่องลงไปครับ
เคียงกันจ้าแกงง่ายๆเฮานี่ละจ้า
เขาไปตั้งไกลเขาต้องกินแซ่บๆครับใส่เกลือลงไปครับอ่านี่ครับที่เด็ดของเขาน้ำปลาร้าเข้าไปครับ
น้ำปลาร้าก็แซ่บแล้วล่ะ
อืมแต่เห็ดเพิงเขาหลายอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ได้หลายครับ
ผงชูรสจ้า
นะพี่น้องใส่เห็ดลงไปเลยครับ
จ้าใส่เห็ดรสจ้าฟดแล้วก็แม่นสุกรสจ้า เผิงเห็ดเผิง
เห็ดเผิงเห็ด
ส่วนเทก็ได้เด้หม้อน้อยเนาะ หม้อน้อยเห็ดหลายเด้
รุ่นสวดมัวครับ
เพิ่นฟดแล้วมันก็พอดีจ้าน้ำเห็ดก็ออก น้ำยานางเขาก็ต้องได้
แม่มักอันไหนแซ่บสุดทำไมวะ
นี่แล้วนะ
นี่ครับแม่มักอันนี้เห็ดเพิงหวานมาครับ
เห็ดเผิงหวาน เพิ่งขานุ่งๆกับแซ่บเพิ่งของมันฟด
มาอยู่เนี่ยก็รู้ครับ หักก็รู้ปีที่สองครับไปเก็บมาแล้วทุกปีไม่เคยกินครับ อยู่บ้านไม่เคยรู้มาอยู่นี่รู้เบิดครับ
เอาฝามันปิดไปเลยมันมันฟดแล้วมันสิยุบลงไปดอก
ง่ายแก๊สพี่น้อง
จ้า
ดื่มลงไปครับอืม
สุกแล้วจ้า
หอมครับ
จ้าสุกแล้ว
แกงเห็ดเพิงรวมครับปิดแก๊สครับ
ปิดแก๊สก่อนจ้า
โอ้
จ้า มีแต่เห็ดล้วนๆจ้า
ไปครับพี่น้องไปกินข้าวกันครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะแม่เฮ็ดอายุเนาะกินเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
แม่เป็นกุ๊กนะค่ะมื้อนี้จะสุ่มกับเฮ็ดงานเนาะค่ะ ซอยกันมาทุกด้านนั่นแหละพี่น้องแกงเห็ดจะแซ่บกระดอนี่ค่ะ ศูนย์รวมของเห็ดเผิงเนาะค่ะมีทุกเห็ดเผิงค่ะ
นี่
ขม เห็ดเผิงขมเห็ดเผิงไว้เห็ดเผิงหยังกับมี
อะไรกันก็ครบ
อะไรกันก็ครบ
หลายสนิท
ลาบหนังงัวค่ะ ลาบหนังงัว
นี่ย้อยไก่
อยู่ในไกลบ้านค่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมาเนี่ย
แซ่บๆเนาะ
จ้า
มาครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะ
ไปจ้า
อันนี้เห็ดขมสองกุ้มบนนะแม่
พ่อพ่อ
แม่จังหวัดแม่ว่า
เห็ดเผิงไว้ขนาดดอกม่วงๆนิดหน่อยนะ
มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บครับ มื้อนี้รวมมิตรรวมมิตรอัน รวมเห็ดเพิงเห็ดเพิงครับมื้อนี้ พี่เสริมมันเดามาครับ มาพี่น้องแซ่บเหมือนกันครับ
สั่งมาใหม่ครับ
โอ้
มันหอม
เข้มข้นดีครับแม่
นะแซ่บเลยนะ
แกงแบบเข้มข้นนะ
อันแม่แล้วเก่งรับรองได้
ครับพี่น้องก้อนห่วยๆเลย
น้ำข้น
เบิ่งกันนะ
เบิ่งก็น่าจะถึงเห็นขมซ้ำคำแรก
โอ้ ฮ้อน อืม
แม่นบ่
เนี่ย
นั่นดิ
แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นยัง
เอาแต่ไฟจะส่งแล้วพี่น้อง
ฮ้อน
ไม่หัวดำคำแรกถึงเลยครับ
อืม
บ้านสีม่วงนะ
เออสีม่วงสองกุ้มปุ่นน่ะ
อืม
เต็มเลยขมนี่ขมแซ่บด้วย
เออมันปนกันเนี่ย
อ๋อมาเบิกดอกนี้แล้วครับพี่น้อง
อืม
แต่มันปวด
มีอยู่สองดอกครับ
แล้วหมายไปตั้งแต่ตอนล่างพุ่น
อืม แซ่บไปเยอะยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
แล้วขม อืมอร่อยอย่างเออกิน
อืมมาเห็นเลยไหม
อืมเห็นบ้างอยู่เลย น้ำมันแข็ง
เลยก็แซ่บ
อืมอยู่กับแซ่บ
มีแต่แนว
นี่แต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บขามันน่ะ ดอกที่มันจุ่มอันที่ว่ามันละลายน่ะ
อืม
ขายืดดี
ตักน้ำเยอะใส่รถได้ละ ไม่หยาบละ
อืม
เอาเลย
เด้อครับแซ่บๆครับแซ่บไปเลย
ใจดีอยู่แต่ว่าไม่หยาบลูกอืมตัก
อันนี้ก็ลาบมันครับ
มาแล้วจ้า แซ่บๆน้ำกันให้กินหลายมื้อนะ อืม เดี๋ยวไปเลยเอาเสริมเรื่องเฮ็ดมาแกงเฮ็ดเยอะ
ไปรอบไหนบ่ขาดเนาะ
บ้า
มันไม่ได้หน่อยก็ได้หลายครับพี่น้องเพราะเรายืดได้กินครับ
อันมันเนี่ยสมมติไปเลาะผูแหลก ให้มันหลาย ผูแหลกคิดว่าเจะของสิไปทันเพิ่น ไอ้ฮอดแล้วมันแปลนเมิดแล้วมันนี่ฝนมาตกมาแต่เพิ่นเคลียร์แล้วดินแห้งมันบ่ออก
เห็นบ่ออก ไปพลาดพลาดมันผู้แรกมั้ย
อืม คันเลยไปผูที่ว่าเขาหมานรถนี่เออเอาบ่ไหวคือกันละมื้อ ตาเสียเหตุสมหมายเลยไอ้อื่นมันมันบ่ออกแล้ว
อืม คำกัน
อืม
ทั้งมันเยอะไป
มันเมิดบังเก็ต
อืม
ทั้งมันเยอะละสอง เยอะแล้วสอง
อ๋อ
เอาหุงเข้ากันนี่เลย
มันยังนี่ครับพี่น้อง
ฮ้อน
ฮ้อน
นี่ว่าแซ่บเอาให้พ่อเฒ่าหนึ่งแซ่บ นุ่มๆเลยกินใกล้
อืม
สดแกงเห็ดนี่บ่ธรรมดาครับแกงฮ้อนนะ
ไอ้เปิ่งเขาจี้น่ะหวานนี่เลยเนี่ยเนี่ยเอาน้ำจิ้มอ่ะ
น่ะแซ่บปะเนี่ยอืม
อืม แซ่บ
ครับ
น้ำบ่ลูก
แซ่บหมดนะครับ
เนื้อหาดอกหวานเลยไม่อยากกินเป็นดอกนะ
หอม กินน้ำหอมพอ
กินไหม
เรากินเป็นดอก
หวานหอม
แล้วลุงมาพาไปเก็บเห็ดสังคม เดินป่าเลยไปเที่ยวป่าโอเคไหม
ขนาดวิ่งตามรถไอ้เพื่อนยังไม่ไหวแล้ว
อืมต้องลองสักวัน
อืมเยอะครับ
เลยกระแสบครับพี่น้อง
อืม
เห็นไหม
ได้แค่สองดอกเป็นลมแล้ว
อืมยังไม่เป็นลม
นี่หนูก็คือนะคะ
อืม
ลองชิมดูเป่าก่อนเด้อ
เป่าก่อนนะ
เอาก่อน
อืม เอา
จ้า
ทั้งหนึ่งข้าวเจ้าทั้งหนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้อง
เดี๋ยวลุงมองกับพ่อพาไปเที่ยวทะเลหมอก ไปเช้าทะเล
พ่อแม่ข้าวเจ้า
ทำไมไม่ไปสังคมเลยเออไม่จ่ายไม่อะไรไม่ไปเอออะไร
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออไปสังคม
นั่นแหละ มีแต่ทะเลหมอกเต็มเลย
จะไปเชียงคานใช่ไหม
ไม่วันนั้นไปสังคมอดดูแล้วว่าอากาศมันร้อนมากที่เราไป
นี่เดิน
ไปไหนเนาะ
มีทุกวันเลย
สังคม
อ๋อ พวกเขาหมอกกันเหรอ
อดดูตอนแรกอะที่
เขาเรียกอะไรนะไอ้ครูครูอิสานอะไรนะ ใช่ไหม
อันนี้ไข่เอ้ยอันนี้เห็ดแล้วว่าไข่ปลาอันนี้ไม่ใช่เห็ดไข่ปลา
ไปกับฉันทุกวันเนี่ยมีทุกวันทะเลหมอกเนี่ยอืม
ไปกับยาย
แต่ก็อดดูนะไม่มีหมอกมีแค่นิดเดียว
มันไม่มีหมอกนะเฟนเนาะ
ไปหนาวเลยเป็น
เออหนาว
เราไปไม่ถึงอันช่วง
มันไม่ถึง
ก็พอผ่านมาเดือนนึง
เบี้ยง
อากาศหนาว
หวาน มากินแกงเห็ดกันค่ะครอบครัวเนี่ย
แซ่บครับ แซ่บกว่าด้วยเพราะว่าเป็นยังครับพี่น้องหนึ่งเขาไปหาไก่พร้อม
ต้มหมา
ไปตั้งตีสามเหมือนพี่เซาเสริมกันเลย เบิ่งมันสิได้กินง่ายๆนี่นะครับพี่น้อง ไปซื้อตลาดจักสิได้กินบ่บุญเนี่ย
ตื่นเมื่อไหร่โลละห้าร้อย
อืม
รู้อาหารอร่อยเนี่ย
ห้าร้อย
ซื้อกินได้นะครับ
สนุกเพิ่งไหวไหมเนี่ยเขาจะกิน
แต่หาเงินนั่น รายได้แต่ละมือยังบ่ฮอดห้าร้อย
สู้ๆประมาณเด้อดิ
ถ้าไปบ่ถึงอันโคกคือเขาก็ได้มัน
มันไม่เหรอ
อืม
คือหน่วยแรกเมื่อสองไปได้สามดอกมาเท่านั้น รถตาเพิ่น
อืม เพราะว่าพี่น้องไปเหมือนกัน
เนี่ย
อะไรเพราะปันกัน
ปีที่แล้วนะเสียดายเนี่ย ปีที่แล้วเราเสริมบอกเห็ดเผิงเนี่ยค่ะเราเสริมเก็บได้ละกะเอาให้หน้า
ดู เนี่ยเฮ็ดสิรอด
เดเอาด่างเฮจะหนาวเห็นแล้วเนี่ยหืม
อืม ครับพี่น้องมาเบลมา
เห็ดเผิงหมูด่างแฮ
อืม
อืม
ยากำลังกินน้ำนั่งเดียว
เวลาหย่ำปึ๊ดปึ๊ดเลยครับพี่น้อง
ด่างแฮยำปืดก็มูเนาะ
พี่น้องสามสิบกีบนะครับ
ก็สีเป็นตัวอย่างก็มุ่ง
ปวดๆนะ
แซ่บครับพี่น้อง
สีงอกงอกค้ำค้ำเท้าเท้าตุยตุยนั่นไหนบุ๊
โอ้ไปสดน้ำ เน้นๆซะนะพี่น้อง
หมอนแล้ว
แม่แกงเข้มข้นขนาด
แกงเห็ดมาตัก หมอนแล้ว
เอามา
มาแบบมา
โอ้เต็มหม้อแล้ว
อืม
อืม อันเป็นว่าสูตรแม่แกงแบบมาเอียงก็
ใส่น้
ใส่น้ำนี่ก็คือล่นหม้อนะคะอันนี้แกงรุ่นเบิ้งพี่น้องเบิ้งบ่มีน้ำค่ะซ้ำขัวเฮ็ด
กินกันสี่ห้าคนนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าแกงเต็มหม้อครับ ว่าของแซ่บครับพี่น้อง
อืม
สวยนั้นเนี่ย อืมสูตรตัวนี้
เอาลองสีดูเนี่ยมีสูตรด้วยมันเป็นเขากำหรือว่ามันเป็นเห็ดขม
ผม
ำผมนะว่า เขากำมือนะ
เป็นขมพู
มาชิมกัน ลองดู เดี๋ยวเขากำอยู่สิ
อันใดก็เป็นน้ำกำมัด
ขมปะ
อืมแซ่บ
เขาก
ของกำนี่ไม่ดอก
ำอืม
มันหนาดำๆนะมันก็คือหมู
เห็ดขมก็ออกไปน้ำมูก็แซ่บ
บ่หอม
บ่ขม
แซ่บ
กินกันไปหมดละ
เห็ดอีหยังนะ เห็ดเพิ่งเขากำ
อืม
นะ
หลายชนิดแท้บ้าแบบจำไม่ได้เด้อ
โอ้หลายมาเป็นเขากำมันตักเอายังไงมันถือเป็นผมสำคัญ
อันเจ้าได้ยี่ห้อค่ะอันหวยเส้นวัดเองแซ่บนั่นน่ะ
เห็ดอันไหน
เอาอยู่บ่ละ
เขาแต่ไม้เราเอาให้เพิ่นหมด
เอานะ
อืม
แล้วเสริมจะไปเก็บแต่ละปีเนี่ยก็คือเก็บเห็ดเผิงทุกชนิดค่ะ
อันนี้เอา
แต่ว่าบัตรออกมาลดก็คือเอาให้เพิ่นหมด
เอาให้เพิ่นตอนเอาให้เพิ่นเนาะ
อืม
ว่ามันกินไม่ได้
บ่
บ่ได้ได้ให้เพิ่นบ่
บ่ให้เอาเบิดเลย
บ่แม่นว่ามันกินบ่ได้
เห็ดอีหยังว่าเห็ดเหลืองๆนะแม่
เห็ดหวานแหละ
เอามา
แม่ลองซิมัน
เชื่อจะเป็นก้อนเนี่ย
เนี่ยเห็นละข่อยสิซิม
แม่นบ่ เห็ดเพิ่งหวานนี่บ่แม่นบ่
อืม
ฮะตอนนี้
ดอกสีม่วงเป็นเห็ดเผิงหวาย
ตอนนี้เขาเก็บเป็นก้อนเหลืองๆนะ
ถ้าในบ้านมันแม่เอ๊ะแกว่าเห็ดแซ่บมันม่วงยังไงเนี่ยไม่เห็ดแซ่บเลยแล้วว่า
นั่นแม่เห็ดเผิงหวาย
มันอยากคุ้นนะ
อืม
น้ำปวดๆด้วยแต่ว่ามันอยากคุ้น
หลังแห้งหมดเนี่ย ตอนนี้แยกรถบ่ได้แล้วล่ะ เห็ดกลมกลืนมุ่งมันละแซ่บ
เห็ดขมหลายได้มั้ย
อืมเห็ดกลมหลายมื้อน่ะ
ต้องเปลี่ยนให้ขมมาต้มนะ
เห็ดขมเห็ดขมผู้อ่ะครับแซ่บแล้วครับ
หมูน้อยๆหันหมูนึง หมูเป็นบานอย่างหกดอกอ่ะ ประมาณ
อืมอยู่กับธรรมดา
ลาบเชื่อมนะ
อ่ะชิมแล้วครับ
เจ๊บอกเล่นหนังฟูอะไรแซ่บเลยเนี่ย
อืมน้องฟูเลยนะ มาแล้วจ้า แซ่บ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 
ครับพี่น้อง
ทางบุญกับแซ่บทางเดียวกับแซ่บ
อืม ครับ
อร่อยไหมเฟ่
เห็ดอยู่ไหนตลาดเพิ่นน่ะวางไว้เลยมันเหมือนหล่นเห็ดเพิ่นอยู่ห้าร้อยเพิ่น
ของวันจันทร์นะคืออย่าอร่อยเนี่ย
อะไรเนี่ยยกปูแล้วเด้อะไร
น้องกระยา
เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
ขอเก่งครับ
ไม่ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ตอนนี้เห็ดเพิ่นก็คือแซงเห็ดปวกไปแล้วเนาะ
อืม เห็นวะ ยับไปไปไปเลย
ขอบคุณค่ะลุงนุ่ง
เห็ดเพิ่นกับดอกม่วงๆนั่นนะบัง ติดกันได้สองดอก
เก่งวิสา
คันว่ามีเห็ดขมจะรู้ว่าเนี่ยสิหวานหอมๆบ่นี่
เนาะมันนี่ออกขมเนาะออกขม
ออกขมอำล
ขมล
แล้วคมหลายก็ม่วง
ำมีขมหลาย
น้ำบ่ได้ออกน้ำแข็งมาก็
แต่ฉันไม่รู้หรอกว่าซื้อเห็ดนั่นน่ะจะได้มาเก็บเนี่ยเก็บเบิร์ดละฉันรู้แล้ว
ได้กินได้จริงๆแต่เห็ดอีกไอเดียนวันนี้มากินบ้า
อืมแต่ บ่ อีเดือนก็มีอย่างนึงมันบอกตั้งกัน
เห็ดละโงกด
ำตอนนี้เขาคิดว่าเขารู้จักหมดทุกชนิดแล้วไป
รู้เบิร์ดละ
ที่ว่าเฮ็ดกินได้เนี่ย
แต่บอกซื้อบ่ถือซื้อ
เออเนาะ
เนี่ยไม่ได้เคลียร์มาเห็นนี่เห็นแต่หมด
แม้แต่เห็ดอันนั้นมันก็ยังกินได้นะเห็ดอีหยังก็อยู่น้ำขอนอันดำๆแข็งๆนะเห็ดกระด้างที่เขา
เอามา
เป็นยาได้
ดวงซ้ำแท้ละมั้งตอนนั้นเนี่ยนะ
ำพี่น้องถามเขามาอยู่ค่ะว่า คือบ่ค่อยเห็นพ่อซะ ปกติให้เราลดเขาแรงแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวตอนห่างหกโมงแรงแล้วก็บ่ให้กิน ควบคุมน้ำตาลค่ะเพราะให้บ้านมันก็ บางคนก็บ่รักษากันถือตัดขาอย่างไปตั้งแต่น้อยเนาะ
กินแต่เว้นครับกินก้อนหมูครับ
มื้อนี้เมนูเด็ดครับ ต้องจัดให้พ่อ
มื้อนี้อยากกินบ้าหมู
เกี่ยวน้ำมันดูละ เกี่ยวน้ำ
แซ่บดีให้เป็นไง
จับมา หมอยไงกับเบิด
สมราคาบ่เป็นไง
ผม
ราคาห้าร้อยบ่ว่าเพิ่นขายอ่ะ
อืม
มาฟ้าอยู่
มันก็ว่าเพิ่นเป็นนางขายบ่เป็นนางขายอยู่หน้าตลาดเนี่ย นางขายอยู่ร้านจอดรถ กูก็เรียกว่าเพิ่นขึ้นไปเที่ยวพาตาเสือน่ะคือจอดเอาเมด
อืม
เอาเราบ่จักเนาะ
แต่พอ
มันเองกดว่าคาก็อยู่ตลาดเนี่ย
เอาเราบ่จักว่าอันเฮ็ดเพิ่นกินได้
โอ้ละห้าร้อยเพิ่นรวมกันเมด
เนี่ยคือของเก็บเนี่ยโดยหาอะไร ได้ตั้งไว้ในบ้านไอ้โว้ย
ก็หลายอยู่คันตั้ง
เด้อพี่น้อง สดแกงเห็ดน้ำกันครับ
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิคัดให้อยู่เนาะซุ้มดอกกีแน่นล่ะบานหลายเพิ่นก็บ่ขายดอก ห้าร้อย
หอม
โอ้ยขายสองร้อยห้าสิบผมพ่อย แล้วบางอย่างว่ามันนี่มันไปเกิดอยู่นั่น
เพิ่นก็อย่าว่าเด้อล่ะ มันเรือย้ำปีเฮิงมัน พวกเฮ็ดดินเฮ็ดหยังออกเฮ็ดเพิ่นก็บ่ค่อยออกเด้อโดนๆเด้อแต่เห็นดอก
แล้วบางอย่างอยู่มันนี่มันไปเกิดในในอุ้มมันไม่น่ะ ดอกพระเบอร์คือยังไม่ไหม้น่ะแตกมือเบิ้งบ่เห็นหรอก
กินแกงเฮ็ดเมื่อใดต้องมีแบบ
ตอนนั้นเดี๋ยว
เรื่องของเรากันหลายพี่น้อง เป็นหยังที่ขาดให้เงินนี่มักเฮ็ด มักกินมักเก็บ
จะเรียนรู้ไหมไหมพ่อ
นี่นี่น่ะเรียนรู้ไหมไหม
อืม
รู้เบิดแล้ววันนี้
จะเรียนรู้เห็ดไปแบบ
ก็มั่นใจว่าบ่ตายเบื่อแน่นอนเพราะว่าเฮ็ดเสียงบ่เอามากินนะค่ะ
อันนี้บ่เคยรู้ว่าจะจะปีแล้วบ่ เป็นไงยังไง
เห็ดอันใดที่ว่ากินไม่ได้พี่น้องมันมากินกันคือเขาบ่เอา
มาอยู่นี่
ขนาดว่ากินได้เขาก็ยังบ่เอา
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งเห็ดที่ยังบ่ได้ทดลองกับไม่ใกล้น่ะ
เห็นยัง
เห็ดมันปูแซ่บที่สุดนี่น่ะ
ฮะ
เป็นอัน
ต้องซื้อยังบ่เคยได้ยินเนาะ
เห็ดมันปูดอกเหลืองน่ะ
เอาเดี๋ยวที่ต้องดอกเขา
แล้วก็หยอง
มันเป็นก็ยังมันคล้ายๆ
เป็นก้อนเป็นก้อนบ่
ๆแต่ว่าเป็นดอกอยู่เด้เป็นดอกอยู่บนนั้นบ่ออก ลักษณะเป็นดอกถึงสิแบบก็เป็นหยองๆแล้วเป็นล้ำเป็นขาอยู่เนาะ
มาเบลเก็บไปอยู่ ให้อันนั้น อันนั้นเก็บไปกับอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตอนนั้นเพิ่นกิน
อืม
เอาให้เพิ่นบ่กล้าเอา อยากไม่กินบ่ได้
แล้วบ่เคยเก็บไม่เคยเก็บเห็ดหูสิเคยเก็บแต่เห็ดปวกแล้วก็เห็ดอันแล้วก็แล้วทั้งนี้ อันนี้รู้เบิดแล้วบัดนี้
ไม่เอาแล้ว
เอาง่ายๆตัดออกแต่ตอนที่ว่ายังไม่ได้อยู่กับสันนี่ เกิดมาสาวเอ็ดปีนี่เขาป้าเห็ดเพราะสามเดือนบ่หนึ่งเรื่อง
บ่ บ่เคยเข้าเลย
รู้จักแต่เห็ดปวก
ไอ้ปวกลูกลูกมองเอาแล้วเอาแล้วกับมองนี่คือคือไปเอาอยู่ภูเขาไฟตรงนี้ เอาแล้วกันนี้ที่บ่เคยหรอก
เอาต้องมาเขาเคยเอา
เออตั้งแต่แล้วเฮ้ยเดียวละปีปีละเทื่อแค่
อืม
อืม
เห็ดปวกนี่ก็แปลกเนาะพี่ละเฮ็ดเห็ดปวก
ได้อิ่มยัง
เห็ดเพิ่งทางเห็ดคมเห็ดหยังก็ยังออกเรื่อยอยู่ดิ แต่ว่าเห็ดปวกนี่ออกปีละเที่ยป่ะ
ครับพี่น้อง
ไม่ต้องเงินยังไงหรอก เนี่ยปวง ปวงกิ๊กกับปวงง่ายอย่างนี้ออกคนละเวลา
เรียนกินเก่งจ้ะ โอ้นี่ก็
อันนี้สองด้วยแล้วเด้อแม่ตักสวดผู้รู้พุ่นน่ะ
แซ่บไรครับพี่น้อง
เงินแต่ว่าหมออีแห้งนี่นะจนหมดค่ะ
มาเบือกกินตีเขากันครับเมื่อไปเครื่องติ๊บแล้วครับกับพี่สาวเสริมสองคน
อันนี้ก็หมอก็หุงไปเตรียมหมดละ
ดูว่าเรื่องกวน
อะไรกิน
บ่หมูดำบ่อีกบ่เขาอ่ะ
เพราะแล้วก็แม่
เอาบ่
เอาละเนาะค่ะเป็นไงพี่น้องอิ่มละค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวกับไอ้ครอบครัวสาวเฉิมเนาะค่ะแซ่บน้ำกันแล้วก็พูดคุยกันไปพี่น้อง แต่ละมือก็เป็นยังสี่ล่ะค่ะพากันอยู่กันกินน้องสะใภ้อีหยังก็อยู่นี่มื้อนี้มันกินละก็เลยเอาน้องเนาะค่ะ พากันกินข้าวกินน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะน้องซ้ายแม่อีหยังสิกับมดมือหมดไว้มื้อนี้ตากเขานะคะ ตากเขาตากปลาเฮ็ดปลา
ช่วงนี้ตาเขา
แม่ตากปลา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
เชิญหักพี่น้องเด้อค่ะ